ประตูหรือว่า moment ในความทรงจำของพี่เนตรครับทำไมครับพี่เนตรครับยังเลือกเล่นฟุตบอลอยู่นะที่เพื่อนๆรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันก็ผันตัวเป็นโค้ชบ้างแขวนบ้างอะไรคือเคล็ดลับของพี่เนตรครับในการยืนระยะมาถึงในทุกวันนี้ที่เรายังเล่นกับน้องๆได้อยู่
ค่ะ
ความคาดหวังในฤดูกาลนี้ครับพี่เนตรกับสโมสรกรุงเทพมหานคร เรื่องของจำนวนประตูพี่เนตรมีในใจไหมปีนี้อยากจะยิงสักกี่ลูก
สวัสดีค่ะ ขวัญดารินทร์ เงินฉลองนพกรนะคะ ชื่อเดิมก็กาญจนาสังเงินค่ะ
พี่เนตรครับเล่าจุดเริ่มต้นในเส้นทางฟุตบอลหน่อยครับเป็นมายังไงครับ
สำหรับตัวเนเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ฝึกฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กค่ะ เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาค่ะ แล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นนักวิ่งมาก่อน คือจับพลัดจับผลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โรงเรียนมีการส่งไปแข่งขันค่ะ แล้วก็มีอีกโรงเรียนหนึ่งเห็นแววเราค่ะ ว่าเราวิ่งเร็วน่าจะจับมาปั้นเล่นฟุตบอลค่ะ ก็เลยชักชวนมา ก็เลยหลังจากนั้นก็เล่นมาตลอดเลย
ถ้างั้นเมื่อกี้เล่าว่าเคยเป็นนักวิ่งมาก่อน
ใช่ค่ะ
พูดถึงฉายาเสือชีต้าเมืองไทยนะครับเกิดเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็น่าจะเป็นการวิ่งนั่นแหละค่ะ เราเอ่อเป็นนักวิ่งระยะสั้นของโรงเรียนแล้วก็ของจังหวัดด้วย ก็น่าจะเป็นในการวิ่งวิ่งเร็วในสนามด้วย ก็เลยได้ฉายานี้มาค่ะ
จำได้ไหมครับว่ามีใครเป็นคนตั้งให้พี่เนตร
จำไม่ได้ค่ะ น่าจะเป็นนักข่าวหรือมั้ง
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
ไม่ใช่เพื่อนๆในทีมหรืออะไรอย่างนี้
ไม่ไม่ค่ะใช่
ความรู้สึกของพี่เนตรครับที่พาทัพ Chabakaew คว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้สองสมัยติดรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่ามันมันก็ดีดีใจค่ะ แล้วก็เกินความคาดหมายของของตัวเราเองด้วย แล้วก็ของทีมด้วย เพราะว่าในการแข่งขันในการคัดแต่ละครั้งอ่ะมันมีมีหลายทีมมากที่จะแย่งตั๋วกันไป มันเป็นโอกาสของทีมเรา แล้วก็ทีมชาติอื่นด้วย แต่บังเอิญว่าทีมเราทำได้ มันก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่ Amazing มากๆใช่
ความรู้สึกตอนนั้นนี่ดีใจแบบยังไงบ้างครับกระโดดโลดเต้นเลยไหมหรือว่า
มันเขาเรียกอะไรดีดีใจด้วยแล้วก็แบบมันฝันไปเหรออะไรเงี้ยแบบคิดว่ามันใช่จริงๆเหรอที่พวกเราได้ไปจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยครับคือก่อนที่เราจะไปมันมันก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังคาดหวังอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบคาดหวังเยอะ เพราะว่าเราคิดว่าเราไปสู้กับทีมอื่นอ่ะ ทีมอื่นเขาก็เก่งเหมือนกัน เราแบบแค่แบบทำให้มันดีที่สุดในแต่ละแมตช์แค่นั้นเองครับ
ครั้งแรกเนี่ยว่ายากแล้วครั้งที่สองอะพี่เนตรมันต้องยิ่งรักษามาตรฐานขึ้นไปอีก
ครั้งที่สองมันมันโชคดีตรงที่แบบเราเก็บตัวกันยาวนาน แล้วก็ในสายถ้าถามว่าหนักไหมก็หนักแต่ไม่ได้หนักมากค่ะ มันก็ก็คือผ่านได้ได้ในทุกๆทุกๆแมตช์มันมันก็เลยแบบกลายเป็นว่าเราแบบทำได้ทำงานได้ดี แล้วก็ทุกๆแมตช์พวกเราทุ่มเทแล้วก็ใส่ใจกันมาก แก้ไขข้อผิดพลาดแล้วก็ ช่วยกันนะคะมันก็เลยกลายเป็นแบบทำให้เราได้ไปอีกรอบหนึ่งค่ะ
เรียกเล่าบรรยากาศตอนที่เราไปฟุตบอลโลกหน่อย
ค่ะ
บรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ครั้งแรกคือเราตื่นตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าเราเราไม่เคยมีโอกาสได้ได้ไปจุดนั้นเลย มันเป็นเป็นเป็นครั้งแรกด้วยก็ตื่นเต้นก็คือการเดินทางการพักอาศัยในโรงแรม การนู่นนี่นั่นการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่า ระดับโลกค่ะเราเราไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะมันมันดีดีที่สุดค่ะ
แล้วพอครั้งที่สองปุ๊บเราก็เริ่มรู้เริ่มปรับตัวแล้วไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ดังนั้นมาพูดถึงประตูหรือว่าโมเมนต์ในความทรงจำของพี่เนตรครับ
ค่ะ อ่าถ้าจะเป็น ก็น่าจะเป็นการอ่า qualify ค่ะการคัดไปฟุตบอลโลกเอเชียนคัพที่ประเทศเวียดนามค่ะโดยที่เรายิงสองประตูทำให้ชนะแล้วก็ผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายค่ะ แล้วก็ครั้งที่สองเราก็มีโอกาสทำประตูในในในทัวร์นาเมนต์นี้ในหลายๆเกมค่ะก็ทำให้เราได้ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประทับใจที่สุดก็คือการยิงประตูในฟุตบอลโลกลูกเดียว ครั้งที่สองค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นตำนานเลยของวงการฟุตบอลหญิงในบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องขอถามเลยว่าแล้วทำไมครับพี่เนตรครับยังเลือกเล่นฟุตบอลอยู่นะที่เพื่อนๆรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันก็ผันตัวเป็นโค้ชบ้างแขวนบ้างทำไมถึงพี่เนตรถึงยังอยู่ตรงนี้
พอดีว่า ทางตัวเองเนี่ยคือก็เป็นโค้ชด้วยค่ะเป็นโค้ช and player ค่ะถ้าถามว่ายังยังเล่นอยู่เนี่ยก็คือ ตัวเองอะค่ะยังสามารถมีศักยภาพอยู่ก็เลยเล่นกับน้องๆคือเอาประสบการณ์ของตัวเองมาช่วยทีมด้วยค่ะเพราะว่าทีมก็ยังต้องการอยู่ค่ะ ก็ยังอยากเล่นอยู่
แล้วถ้างั้นอะไรคือเคล็ดลับของพี่เนตรครับในการยืนระยะมาถึงในทุกวันนี้ที่เรายังเล่นกับน้องๆได้อยู่
มันก็น่าจะเป็นสภาพร่างกายด้วยค่ะที่ที่เรายังยังคงรักษาสภาพร่างกายไว้อยู่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่ผ่านมามันแต่มันก็ยังอยู่ในมาตรฐานที่เรา สามารถเล่นได้อยู่ค่ะ
ทำไมพี่เนตรถึงเลือกมาเล่นให้กับกรุงเทพมหานครครับ
ทีมกรุงเทพเนี่ยค่ะคือคือเคยเล่นมาก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วค่ะแล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพเราก็อาศัยอยู่แถวๆนี้ด้วยเราก็ไม่อยากเดินทางไกลเราก็เลือกที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็ทำงานที่นี่ค่ะ
ถ้างั้นพูดถึงสโมสรหรือว่าเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทีมนี้
ก็สโมสรเราอยู่ด้วยกันมานานนะคะ ผู้เล่นอาจจะเปลี่ยนถ่ายเข้ามาบ้างแต่ว่าทีมเราก็คือ ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็ยัง ซ้อมสนุกเฮฮากันเหมือนเดิม ปรับเข้าหากันได้เร็วไม่ได้ไม่ได้มีอะไร เยอะค่ะ
ความคาดหวังในฤดูกาลนี้ครับพี่เนตรกับสโมสรกรุงเทพมหานครวางเป้าหมายของเอาในด้านของทีมก่อนวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับ
สำหรับทีมอ่ะลึกๆแล้วอ่ะก็อยาก คว้าแชมป์คว้าแชมป์ แต่ ทีมของเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของตัวผู้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็จะทำผลงานให้มันดีแต่ละแมตช์คืออยากจะทำให้มันดีออกมาดีที่สุดอะค่ะ
แล้วเป้าหมายส่วนตัวครับพี่เนตรในปีนี้เราวางเป้าหมายของตัวเองไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ก็เป้าหมายของของตัวเองก็คืออยากจะทำผลงานของตัวเองให้มันดีที่สุดค่ะทั้งในการเล่นแล้วก็ในการที่จะไปเรียนโค้ชค่ะก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องของจำนวนประตูพี่เนตรมีในใจไหมปีนี้อยากจะยิงสักกี่ลูกครับ
อันนี้ไม่คาดหวังเลยค่ะอันอันนี้ไม่คาดหวังจริงๆเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้แบบว่ามายืนหน้าหรือด้านข้างร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะไปอยู่หลังด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะก็คือเล่นหลายตำแหน่ง
ทีนี้พูดถึงฟุตบอลลีกหญิงในประเทศไทยในบ้านเราหน่อยครับพี่เนตรตอนนี้มันมีการพัฒนาเป็นยังไงดีตรงไหนอยากให้เพิ่มตรงไหนบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้มันก็ก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่ก็อยากให้แบบอยากให้โปรโมทให้ให้มากขึ้นอยากให้มีการถ่ายทอดให้มันมากขึ้นอยากให้มีการสนับสนุนที่มากขึ้นค่ะเพราะว่าอันนี้มันน่าจะเป็นแบบแรงจูงใจแล้วก็แรงผลักดันให้มีนักเตะเพิ่มมากขึ้นในในวงการฟุตบอลไทยอาจจะต่อยอดถึงระดับทีมชาติเยาวชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นมาเยอะๆค่ะ
พูดเชิญชวนคนดูมาติดตามฟุตบอลลีกหญิงในบ้านเราหน่อยครับ
เชิญชวนพี่น้องแฟนบอลชาวไทยนะคะช่วยเชียร์แล้วก็ติดตามทางเพจ Facebook Thai Women Football ค่ะแล้วก็ YouTube Thai Women League ค่ะ